สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันอีกนะครับ กับครูอภินันท์ในหน้าที่ 28 ของหนังสือเดิมนะครับ New Say Hello 1 ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับ ยังไม่ได้สอนในส่วนที่เป็น Workbook หรือสมุดแบบฝึกหัด มาดูในหน้าตาหนังสือกันนะครับ หน้าตาหนังสือหน้าที่ 28 จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวคุณครูจะซูมเข้าไปในรายละเอียดเลยนะครับ ในรายละเอียดคำสั่งแรกนะครับ เขาบอกว่า look L W O K อ่านว่า look L I S T N อ่านว่า listen and learn look แปลว่าดู listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ learn แปลว่าเรียนรู้นี่นะครับ ที่เมาส์คุณครูชี้นะครับแปลว่าดูฟังและเรียนรู้ ก็มีนะครับเด็ก 3 คน คนแรกชื่อแอนนะครับ A N N นั่นว่าแอน A เท่ากับออ่างสระแอนะครับ N N เท่ากับนอหนู นอหนูการันนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นการันก็เลยอ่านว่าแอนแล้วก็มารีหรือแมรี่นะครับ M A R Y นะครับ M เท่ากับมอมานะครับ A เท่ากับสระอาหรือสระแอ ในที่นี้คุณครูอ่านว่าแมรี่ก็แล้วกันนะครับ R เท่ากับรอเรือนะครับ I เท่าY ตัวทีครับ Y เท่ากับสระอีนะ ก็เลยอ่านว่า Mary V นะครับ W เท่ากับวอแหวน double E นะครับ E 2 ตัวเท่ากับสระอี N นะครับเท่ากับนอหนูหรือนอเนนนะครับ A เท่ากับสระอาเลยอ่านว่าวีนาเป็นชื่อ 3 คนนี้นะครับ แล้ววงเล็บว่า she วงเล็บว่า she ในที่นี้นะครับนักเรียน คือเป็นคำสรรพนามนี่นะครับ คุณครูเขียนดูเมาส์คุณครูนะครับคำสรรพนามทำหน้าที่ประธาน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า subject pronoun นะลูกนะ หัดจำคำนี้ไว้ตั้งแต่ป .1 นะครับนะ subject ในที่นี้แปลว่าประธานนะครับ เพราะบางประโยคนะครับ subject แปลว่าวิชาก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้แปลว่าประธาน pronoun นะครับ แปลว่าคำสรรพนามคำสรรพนามคือคำอะไรครับ คือคำที่ใช้แทนชื่อนะครับแอนเนี่ยนะครับ ครั้งแรกเราเรียกแอนพอครั้งที่สองเนี่ยเราก็ใช้คำว่า she she นะครับ คือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้หญิง โอเคนะ เนี่ยทั้ง 3 คนวงเล็บใช้ she หมดเลย แล้วคุณครูก็เลยใส่เพิ่มมาให้นะครับ นักเรียนนี่ดูเมาส์คุณครูนะครับคำสรรพนามในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 7 ตัวเท่านั้นเองนะครับ นักเรียนคือคำว่า I ซึ่งแปลว่าฉันนะครับ I เนี่ยเขาเรียกว่าเอกพจน์บุรุษที่1นะลูกนะ เอกพจน์บุรุษที่1 we นะครับ we ว่า we แปลว่าพวกเราทั้งหลายนะครับ เป็นพหูพจน์ you นะครับ y o u you เนี่ยแปลว่าคุณนะครับ คุณในที่นี้เป็นเอกพจน์ก็ได้พหูพจน์ก็ได้นะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับนะ คุณครูเน้นเลยคำว่า you เนี่ยที่เราเข้าใจกันว่าเป็นพหูพจน์ไม่ใช่นะครับ เป็นเอกพจน์ก็ได้ ถ้าเราพูดกับคนอื่นนะครับ เราพูดกับเหมือนครูพูดกับนักเรียนคนเดียวนะครับนะก็ใช้สรรพนามแทนนักเรียนว่า you ก็ได้ หรือพูดกับนักเรียนทั้งห้องนะครับ ก็ใช้คำสรรพนามแทนนักเรียนทั้งห้องว่า you ก็ได้ เพราะฉะนั้น you เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ THEY นะครับอ่านว่า they นะครับแปลว่าพวกเขาทั้งหลาย เป็นพหูพจน์นะครับ เหมือนกันกับคำว่า we 1 2 3 4 4คำแล้วนะครับ อีก 3คำก็คือนี่นะครับ เอกพจน์บุรุษที่ 3 ก็คือ he she it he นะครับใช้แทนเด็กไม่ใช่เด็กนะครับ ใช้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับที่เป็นผู้ชาย โอเคนะพอคุณครูเห็นสอนเรื่องเด็กอยู่ก็เลยพูดคำว่าเด็ก he นะครับใช้แทนทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับที่เป็นผู้ชาย she ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนแก่อะไรได้หมดนะครับ ที่เป็นผู้หญิง เอาเป็นว่า he ใช้กับผู้ชาย she ใช้กับผู้หญิง it นะครับนะใช้กับสิ่งของหรือใช้กับสัตว์เพราะฉะนั้น he she it นะครับเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 เป็น subject pronoun ครบแล้วทั้ง 7 นะครับนะ I 1 I 2 we 3 you 4 they นะครับ 5 he 6 she 7 it นะครับ 7 คำศัพท์นี้จำไว้เลยนะครับทำหน้าที่เป็น subject pronoun หรือแปลว่าเป็นคำสรรพนามทำหน้าที่ประธาน โอเคนะครับ ต่อไปก็นะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับที่คุณครูได้สอนไปนั่นก็คือผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายนะครับมานะไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นี่ชื่อว่าทิมนะครับ แล้วก็ชื่อว่าทอมเนี่ยนะครับคุณครูเขียนคำอ่านให้แล้วนะครับ ตัวสีแดงๆทิมวงเล็บว่า he นะครับ เพราะทิมเป็นผู้ชายทอมก็เหมือนกันนะครับคำสรรพนามก็ใช้ he นะครับ เพราะเป็นผู้ชายนี่นะครับ ตัว h แล้วก็ตัว e นะครับ ตัว h ต้องเป็นตัวใหญ่นะ แต่ตัว e ต้องเป็นตัวเล็กนะครับ เพราะทำหน้าที่เป็นประธานต้องเขียนตัวใหญ่ he แปลว่าเขาผู้ชาย หรือแปลว่าเขาเฉยๆก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ภูเขานะ <laughs> โอเคไปต่อครับ ทีนี้มาถึงผู้หญิงบ้างนะครับ ผู้หญิงนะครับ S A L L Y นะครับ S เท่ากับซอโซ่นะครับ ในที่นี้ A เท่ากับสระอ L 2 ตัวเท่ากับลอลิง 2 ตัว Y เท่ากับสระ E ก็เลยอ่านว่า Sally นะลูกนะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า Sally นะครับ เป็นคนฝรั่งนะครับ โดยต้องชื่ออย่างนี้ ส่วนคนนี้นะครับชื่อ Paul นะครับ P A U L นะครับ P เท่ากับพอพาน A U เท่ากับสระอ L เท่ากับลอลิงนะครับ ชื่อ Paul ก็ใช้คำสรรพนามว่า he ส่วนผู้หญิงก็ใช้คำสรรพนามแทนก็คือ she เห็นไหมครับ นักเรียนตามที่คุณครูได้สอนมาทั้ง 7 คำศัพท์เมื่อกี้นี่นะครับ S และตรงนี้ตัวนี้คือตัว H นะครับนะตัว H แต่ หางสั้นหรือว่าคอสั้นไปหน่อยนะครับนะต้องยาวขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แต่คุณครูหาไม่ได้ ก็เลยหามาได้สั้นๆ อย่างนี้ใกล้ๆตัว N นะครับนะความจริงแล้วคือตัว H หรือที่นักเรียนพอจะทราบกันว่า H H นะครับนะ S H E อ่านว่า she แปลว่าเขาผู้หญิง โอเคนะครับ เป็นว่าจบหน้าที่ 28 นะครับ ผมไปเจอกันใหม่ในหน้าที่ 29 นะครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.